รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงเกษตรเจาะแก้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรอาสานะครับ พบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับ เราจะนำสาระความรู้ข่าวสารในแวดวงเกษตรมาฝากคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมครับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดงาน 7 มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนปี 2559 นะครับ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงริเริ่มให้จัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนครับ อีกทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์นะครับ และเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีสหกรณ์ไทย โดยมีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานครับ และยังมีนักเรียนครูผู้ปกครองโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครเข้าร่วมงานกว่า 800 คนนะครับ ซึ่งการจัดงานในวันนี้ครับก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์ในการที่จะสร้างและพัฒนาการเรียนรู้และทักษะการสหกรณ์สู่วิถีชีวิตประชาชนในชาติครับ ส่วนรายละเอียดของเรื่องนี้ครับเราไปติดตามจากปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์กันครับ
ร่วมอาสาโดย กรมส่งเสริมสหกรณ์
ปีนี้เป็นปีที่การสหกรณ์ไทยครบ 100 ปีนะครับ ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านได้มอบหมายให้กับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยจัดทำการพัฒนาเรื่องระบบสหกรณ์ไทยให้มีความก้าวหน้านะครับ โดยเฉพาะใน 7 กลุ่มหลักเนี่ยนะครับจะต้องมีการพัฒนาก้าวหน้าไปให้ไกล แล้วก็มีความเชื่อถือนะครับกับทุกคนที่เป็นสมาชิกและก็คนอื่นๆด้วย สำหรับงานสหกรณ์นักเรียนตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะบอกว่าเป็นการส่งเสริมความรู้ ที่จะนำไปสู่การก้าวต่อไปในการจัดเป็นระบบสหกรณ์7กลุ่มใหญ่ในระยะยาวของผู้ใหญ่ในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการขยายผลไปยังท้องถิ่น ธุรกันดารและรวมทั้งในเมืองต่างๆ ทั่วประเทศด้วยนะครับอันนี้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ครับ
การจัดงานวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ มีนักเรียนครูผู้ปกครองโรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงครับ และในขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีการจัดกิจกรรมเดียวกันนี้พร้อมกันทั่วประเทศ โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็มุ่งหวังครับว่าเยาวชนของชาติจะนำความรู้ความสำคัญของการสหกรณ์นำไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเองและประเทศชาติครับ
นะครับวันนี้ถือว่าเป็นสำคัญสำหรับเด็กๆนะครับที่เริ่มต้นนำอุดมการณ์สหกรณ์มาใช้ ไม่ว่าจะเรื่องของการที่จะรู้จักพึ่งตนเอง การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ การสร้างวินัยเรื่องของการออมให้กับนักเรียน เรื่องของการที่ให้เด็กได้มีการเรียนรู้เรื่องของประชาธิปไตยในขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะครับ เรื่องของการที่จะสร้างความปรองดอง ความไว้เนื้อเชื่อใจความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นอุดมการณ์สหกรณ์ที่เราได้ยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด ผมถือว่ากิจกรรมสหกรณ์นักเรียนนะครับเป็นเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับเด็กในขั้นพื้นฐานก่อนที่เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความแข็งแรงในอนาคต ในวันนี้นะครับกรมเสริมสหกรณ์ได้มีการจัดทั่วประเทศนะครับในทุกจังหวัดให้สหกรณ์จังหวัดเนี่ยนะครับได้จัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนขึ้น เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าในเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับมีกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเขาเองในอนาคตขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับคือเรื่องของการทำงานร่วมกัน นะครับ เรื่องของการที่จะรู้จักเอาเรื่องของสหกรณ์เนี่ยไปทำให้เขารู้จักพึ่งตนเอง การนำปรัชญาสี่พอเพียงไปใช้ ไม่ว่าจะเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับตัวนักเรียนเอง เรื่องของการที่จะเข้ามาทำงานร่วมกัน เรื่องของการประชุม เรื่องของการสร้างระบบบัญชี เรื่องของการที่จะทำให้เด็กรู้จักการออม รู้จักการที่จะสร้างอาชีพเล็กๆน้อยๆในตัวเขาเอง ไม่ว่าจะเรื่องของการเพาะปลูกผัก แล้วมาขายในโรงเรียน การสร้างอาชีพหัตถกรรม ทุกคนมีทางเลือก ทุกคนที่จะมีโอกาสในการที่จะเอาเรื่องอุดมการณ์สหกรณ์เนี่ย ไปเลือกเป็นแนวทางชีวิตตัวเอง อย่างน้อยนะครับในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งในครอบครัว เรื่องของการที่จะทำให้เด็กรู้จักมา ปลูกฝังอุดมการณ์ประชาธิปไตยในตัวเด็กเองเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในสังคมในอนาคต
ปัจจุบันนี้นะครับมีโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์และจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนทุกจังหวัดทั่วประเทศรวม 13,140 แห่งครับมีครูและนักเรียนได้รับความรู้และร่วมดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจำนวน 8.14 ล้านคนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจะประสบผลสำเร็จได้เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของนักเรียนและครูที่ร่วมกันดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนที่อยู่บนพื้นฐานของอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ที่สอนให้รู้จักการช่วยเหลือตนเองและซึ่งกันและกันครับ